เอ่อโทษครับโทษครับ ใช้เส้นทางนี้บ่อยป่ะครับ เจอไฟดับมั้งป่ะใช้เส้นทางนี้ประจำป่ะ
อ๋อใช่ครับพี่
เจอไฟดับมั้งป่ะ
เจอนะครับเจอ
ช่วงไหน
ก็จะเป็นวันนั้นที่มาก็จะเป็นช่วงนี้ครับ
อันนั้นดับอยู่แล้วระหว่างเดินมาจากนั้นมีดับป่ะฮะ
มีครับมีมีครับมี
แล้วเมื่อกี้ผ่านมาดับป่ะ
ดับครับดับ
ยังดับอยู่เหรอ
อ่าใช่ครับใช่
ผมว่าผมประสานไปแล้วนะนี่นี่พักอยู่ไหนฮะ
อ๋อแบริ่งครับ
อ๋อพอดีผมเป็นสสที่นี่เขาแจ้งมาว่าไฟดับผมก็ประสานกับกทมให้มา ให้มาให้มาแก้ไขแล้วแหละเขาก็แจ้งว่าแก้ไขแล้วแต่ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
อ๋อครับก็ก็ยังใช่ครับใช่
ยังมีดับอยู่นะ
ก็มันจะมีเส้นล่างเมื่อกี้นี้ก็เดินผ่านมาก็ยังดับอยู่ครับ
ใช้ใช้ถือถือถือนะฮะพอดี Facebook Live ใช้นี่คือเดินนี่ออกกำลังกายหรือว่าไงฮะ
อ่าใช่ครับเพิ่งกลับมาจากฟิตเนสครับ
ที่ไหนอะ
เอาบางจากครับ
บางจากลง บี ที เอส หรือว่าเดินเอาหรือ
เดินครับเดิน
บางจากตรงไหนอะฮะ
อ๋อเจ็ตฟิตเนสครับตรงข้ามสุขุมวิทหกสิบสอง
อ๋อยี่สิบสี่ชั่วโมงอะตรงที่โล่งๆอะเดินจากนู้นมาเลยเหรอเพื่อที่ไปแบริ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าแค่แค่ปากซอยครับพอดีว่าปกติอะถ้าจะเดินเข้าซอยคือฟุตบาทมันแค่
มันต้องลงล่างก่อนแล้วถึงขึ้นดิเพราะมันนี้ไม่ตลอด
ใช่ครับใช่ฝนตกครับก็วิ่งจากเอ่อเดินมาจากด้านล่าง
แต่ช่วงนี้มียังมีไฟดับอยู่ใช่ไหม
อ่าใช่ครับก็ก็
โอเคเดี๋ยวผมเมื่อกี้เดินมาก็มีตรงนี้ยังยังดับอยู่ช่วงหนึ่งเดี๋ยวผมแจ้งแก้ไขให้
อ่า
ผมเป็นสสที่บางนาเข้าไปดูเทศที่ชื่อสมเกียรติถนอมสินนะครับ
อ่าโอ
เดี๋ยวแก้ไขให้ครับผมครับเดี๋ยวจะพยายามให้คนกรุงเทพใช้ชีวิตให้ ให้สะดวกขึ้น
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งเริ่มยังไม่ได้บอกคือ เนื่องมาจากเมื่อวันจันทร์นะครับมีน้องผู้หญิงเขาก็ โพสต์เขาก็คอมเมนต์มาในโพสต์ว่ามีไฟเสียที่ Skywalk BTS จากที่เขากำลังจะมาจากอุดมสุขมาที่บางนา ทีนี้เมื่อวานเกือบผมก็แจ้งไปทางกทมที่ดูแลครับสำนักจราจรขนส่งและจราจรเนี่ยที่เขาดูแลระบบรางเนี่ยเขาก็ แจ้งว่า จะมาแก้ไขให้ผมบอกเขาว่าวันพุธช่วงค่ำๆจะมาสำรวจ คุณซ่อมเสร็จหรือไม่เสร็จก็ ก็แล้วแต่แต่จะมาสำรวจถ้าไม่เสร็จก็ก็จะได้บอกว่าไม่เสร็จ แต่เขาส่งรูปมาว่าได้แก้ไขแล้วนะแต่เมื่อกี้คุยกับ คนที่ใช้เส้นทางนี้เขาบอกจะมีเสียอยู่เดี๋ยวเราเดินไปดูว่า ว่าจะมีเสียอยู่อีกหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวนะ เออ มันจะมีช่วงนี้ ช่วงหนึ่งใกล้ๆที่มาลง ลงข้างล่างนิดนึง ปึ๊บ เดี๋ยวนะ แล้วมันเอารูป เออ จริงๆมันมีรูปอยู่ ปึ๊บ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 ตรงนี้บริเวณสี่แยกบางนานะครับ เขาเป็นทางทำทางลงมานิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปขึ้นอีกทีตรงนั้นฮะ เออตรงนี้ก็มืดนะเออเดี๋ยวแจ้งด้วย เออ
เดี๋ยวถ่ายให้ดีกว่าเดี๋ยวเข้า
ไม่ต้องเองอยู่ มาถ่ายนี่ โอ้ โห เออตรงช่วงระหว่างทางลง เพราะว่ากทม สำนักจราจรและขนส่งมันจะมีส่วนงาน ระบบรางอะไรประมาณนี้เขาจะรับผิดชอบ Skywalk อยู่ และอีกเรื่องหนึ่งที่เขาแจ้งมาก็คือมีมีคนเร่ร่อนด้วยคือถ้าเจอก็เดี๋ยวจะได้ประสานงานกับ ทางเขตบางนาให้เขามาดำเนินการเพราะ ได้ติดต่อไปหลายเคสเขาก็เขาก็ประสานงานกับกระทรวงพมอยู่ฮะ อ๋อเออมีมีช่วงหนึ่งอันนี้ อันนี้มันดับบ้างติดบ้างแต่ มันมันก็ยังสว่าง แต่รูปที่เขาให้มา ทำไมวะ ไหนวะ นี่ยังไม่เคยเดินมาทางนี้เลยปกติใช้แต่ สะพานลอย อ๋อ เดี๋ยวนะ
โดยรวม
จะดูจากในรูป ตอนนี้ก่อนยืนยืนนะ ในรูปที่เขาแจ้งมาน่าจะเป็นน่าจะเป็นช่วงนี้ครับ คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ตัวระบบออโต้มันมีปัญหา เขาก็เลยมาแก้ไขเหมือนกับว่าตอนนั้นช่วงที่ มีฝนตกตัวออโต้มันเลยมันเลยเสีย ตรงนี้มันเลยเสียคือ ตรงนี้มันเป็นทางยาวครับ เนี่ยที่เขาโชว์มาคือตรงนี้เขามาซ่อมให้แล้ว เพียงแต่ว่าเราเดินมาสำรวจเราเจอจุดใหม่ตรง ตรงทางที่มันมีอ้อมลงมาครับด้านมืด เดี๋ยวผมจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ ไปดูว่าเราจะเจอ เจอคนไร้บ้านคนเร่ร่อนมาพักอาศัยอยู่หรือเปล่า ตรงนี้ก็ช่วงสี่แยกบางนาที่จะเลี้ยวไป ถนนเทพารักษ์ไอ้เทพรัตน์หรือบางนาตราดนะครับ อ่าตรงนั้นก็คือ ที่กำลังก่อสร้างแบงคอกมอลล์ศูนย์ ห้างสรรพสินค้าอันดับหนึ่งพื้นที่กว้างอันดับหนึ่งในอาเซียนนะครับ ก็กำลังก่อสร้างอยู่ ก็อีกประมาณสองปี รถน่าจะติดมากกว่าเดิม แต่ว่ากทมเขาก็ ทำโครงการ เกี่ยวกับการจราจร เข้าตึกเข้าอะไรแล้วครับตอนนั้นเขา เขาส่งข้อมูลมาผมเคยปรึกษาหารือไปที่สภาเกี่ยวกับเนี่ยให้วางแผนรองรับไว้เขาก็ส่งข้อมูลว่าเขาเตรียมโครงการที่จะ ทำทางเชื่อมเข้าห้างสรรพสินค้าอะไรพวกนี้แล้ว อ่ะดูดู อันนี้คือแบงคอกมอลล์ที่กำลังสร้างนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึง เชื่อครับใช้พื้นที่เส้นทางนี้บ่อยป่ะครับตลอดป่ะครับ
ตลอดนะถ้าเลิกงาน
เจอไฟเสียไฟมีปัญหาบ้างป่ะครับ
ค่ะ
ผมผมเป็นสสที่นี่เดี๋ยวให้ให้ความคิดเห็นหน่อยว่าเจอยังไงบ้างไอ้ตรงเนี้ยเหมือนกับว่าเมื่อวันจันทร์มีคนแจ้งว่ามันดับมันดับ
ใช่มันดับมันดับช่วงนี้ค่ะ
ดับทั้งหมดเลยใช่ไหม
จ้า
แต่ตอนนี้คือดีแล้วขึ้นแล้วใช่ไหม
ดีแล้วดีแล้วจ้า
แล้วได้ลอดไปทางนั้นป่ะ นี่นี่จะไปทางไหน
อาจจะไปบางนานะคะ
ลงตรงไหนคือคือต้องลงตรงนี้ใช่ไหม
ลงจะลงแม่ลงตรงโน้นเลยค่ะเช้าเลยจ้ะ
ที่มันที่มันลงต่างระดับลงไปใช่ป่ะตรงนั้นมันก็มืดไม่ใช่หรอ
ใช่ ค่ะไม่ก็ไม่เคยมืดนะคะเคยเห็นมืดแต่ตรงนี้บริเวณเนี้ย
อ๋อ
อ่า
แต่ผมเดินมามันมัน มันก็ค่อนข้างมืดนิดนึงคือมันไม่เสียทั้งหมดแต่มันเป็นบางช่วงที่มืด
อ๋อ เดี๋ยวอัน
ใช่ไหม
เว้นอ่าอันเว้นวันใช่ไหม
แล้วเมื่อกี้ผ่านมาเจอคนเร่ร่อนป่ะ
อืมคนเร่ร่อนบางทีก็กลัวนะบางทีบางครั้ง
แต่วันนี้เจอป่ะ
เจอ
วันนี้มีเหรอเดี๋ยวจะไปดู
เจอแต่บางทีเราเราก็พักแบบว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นตำรวจหรือเปล่านะอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่
อาจคิดว่าเขาอาจจะปลอมตัวมาอย่างเงี้ยเหรอ
เราคิดว่าเราจะได้ปลอดภัยด้วยแต่เรากลัวตรงไฟมืด
อ๋อ กลัวไฟมืดนะกลัวไฟมืดนะเดี๋ยวผม ผมเดี๋ยวผมแจ้งไปที่กทมให้เขา ระมัดระวังนี้อีกทีนึงเขาบอกตอนนั้นไฟ ที่ฝนมันตกบ่อยอ่ะระบบออโต้มันเลยมีปัญหาแต่เขาก็มาซ่อมให้แล้วแหละเมื่อวาน
อ่า พอถามเพราะว่าคนนอนนะเนาะ
คนนอน
คนนอนที่ว่าเราก็สงสารเขาเนาะ
วันนี้มีคนนอนเหรอ
แน่ใจ
เราผมก็สงสารแต่ว่าเขาควรจะได้อยู่ที่ดีเดี๋ยวผมจะแจ้งไปที่เขตบางนาให้เขาประสานงานกับ
เขาอาจจะอยู่ดีกับเราก็ได้
กระทรวงกันนั่น อะไรนะ
เขาอาจจะอยู่ดีกับเราก็ได้แต่เรา
แกจะอยู่ดีกับเราเหรอโอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่ที่เขาใช้เส้นทางบ่อยเนี่ย เขามีความเห็นว่า คนเร่ร่อนเนี่ยเป็นเป็นตำรวจปลอมตัวมาหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูว่าจริงเราดูหน่อยนะ เจอเหรอมีเหรอเขาบอกเขามีนะเห็นนะวันเนี้ยเดี๋ยวไปดูดิ
ต้องมีเราต้องเจอวันนี้
เออ นี่นี่สู่ใกล้ๆนี่แบงคอกมอลล์ เออแล้วก็แล้วก็ได้ข่าวมามาอีกอันหนึ่งนะว่า แต่ยังไม่ชัวร์ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า สถานีขนส่งสายตะวันออกอ่ะไอ้ตรงเอกมัยเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอกมัย
เอออันนั้นน่ะ
อ่าขนส่งสายตะวันออก
จะจะจะย้ายมาตรงนี้แต่ว่า ยังไม่ บางข่าวก็บอกว่า ไม่อนุมัติบางข่าวก็บอกอนุมัติเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คทีนึง
มันมีพื้นที่อยู่ใช่ไหม
เออ มันมันก็ ถ้าย้ายมามันก็ดีที่
มันออกได้เลย
มันใกล้ห้างมันก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับ นักท่องเที่ยวให้เดินดูอะไรเงี้ย แต่อีกมุมหนึ่งก็เหมือนประมาณว่า มันเอื้อให้ให้ห้างใหญ่หรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่าตอนนี้อยู่สี่แยกกำลังเดินไปที่ บี ที เอส อุดมสุขนะครับ เมื่อกี้พี่ผู้หญิงบอกว่าจะเจอ คนเร่ร่อนหรือคนไร้บ้านนะเดี๋ยวดูดี แต่เรื่องไฟโอเคแล้วนะครับช่วงนี้
เจอจริง
เจอปะ อ๋อเจอจริงด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมแจ้งไปทางนั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุยกันก่อน
พี่จะถ่ายผม
ครับ มาอยู่นี่ทำไมมาอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่พี่อย่าด่าผมเดี๋ยวผมไปแล้วพี่ขอร้อง
ก็
ใช่ไม่ใช่จะถามว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้ครับ
มันไม่มันไม่ถูกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาช่วยดูแลให้
ไม่ผมผมโดนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดครั้งนี้ผม เป็นบ้านหลังสามนะพี่ขอร้องเลย
ก็ขอร้องแหละแต่ว่าเขาก็ต้องทำตามระเบียบ
เดี๋ยวผมไปแล้วพี่ เดี๋ยวผมไปแล้วพี่ขอร้อง
ก็ก็
พี่ผม
ถ้าไม่ใช่ถ้าพรุ่งนี้
พี่ผมขอร้อง
เจ้าหน้าที่เขาก็มาทำตามหน้าที่ของเขานะครับพี่หาที่อยู่ที่ บ้านอยู่จังหวัดอะไรครับ
ไม่บ้านผมอยู่ฝั่งนะพี่ขอร้องผมนะ
ไม่ผมอะไม่ทำอะไรไม่ได้หรอกแต่ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขามาช่วยดู
ไม่เดี๋ยวผมไปแล้วพี่
ไป ไปครับพี่อ่ะเดี๋ยวเรา
ใช่ครับ
พี่ขอร้อง
ไม่ไม่ต้องว่าผมเดี๋ยว
ขอร้องพี่
คือ
ผมขอร้องนะพี่
เราก็เห็นใจเขานะแต่ว่าคนเขาก็
เดี๋ยวผมไปแล้วพี่
ครับ
ดีครับดีครับ
มันไม่ใช่ที่อยู่อ่ะ แต่แต่ว่าดูเขา
ดูเหมือนลำบาก
ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ลำบากมากอ่ะดูเนื้อตัวก็ไม่ได้สกปรกไม่ได้เร่ร่อนเขาบอกเขาอยู่ปากน้ำ
เขาบอกเขามีบ้านอยู่แต่กำลัง
น่าจะสติไม่ค่อยดีดูดิเดินมาเลยดูดิเดินมาผมไม่ได้ยุ่งอะไรไปไป
ไม่ได้ว่าอะไรครับไม่ได้ว่าอะไร
นี่ด้วย ที่เดียวกันป่ะครับเนี่ยที่เดียวกันเปล่า
ผมผมโดนมาสองทีแล้วพี่
โอเคครับมันเป็น
ก็ถ้าพี่ทำอยู่พี่ก็ต้องโดนอีกไงก็พี่ผิดหรือเปล่าครับ
ครับ
ไม่ผมผมจะย้ายไปแล้วเดี๋ยวผม
และอันนี้ของใครนี่ของใครอะ
ไม่ใช่คือมันมันอยู่ไม่ได้ไงพี่ต้องเข้าใจนะครับมันเป็นหน้าที่
มันไม่ใช่ที่อยู่
หน้าที่เขาต้องมามาจัดงานตรงนี้อะพี่
อ่าพี่
พี่พี่ถาม
พี่อย่าอยู่นะถ้าถ้าเจ้าหน้าที่เข้ามาเจออีกพี่อาจจะโดนปรับเงินนะ
พี่อาจจะซวยอีกเออ
ไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ของพี่เพื่อนพี่ปะเนี่ย
พี่พี่ใคร
อ้าวมีคนอยู่ด้วย
โอเค
ไม่ใช่คือว่าผมนอนแล้วตอนเช้าผมไปแล้ว คือว่ามันมันยังไม่ได้นอนหาหาห้องเช่าไม่ได้ไง
อ๋อ
กำลัง
ก็
จะไปทำงานพวกนี้
แล้วเขามาหาพี่ไหมคนที่เขาดูแล เขามาคุยกับพี่ไหม
เออนั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมก็ตื่นตั้งแต่ตีตีห้าผมก็ลุก
พี่หาที่อยู่ดีๆนะครับอันนี้มันไม่ใช่ที่เดี๋ยวพี่โดนปรับแล้วผมไม่รู้จะยังไงนะ
ได้ได้
ก็ ไอ้น้องๆมา ก็จริงๆก็เจอเจอจริงๆอย่างที่น้องเขาแจ้งนะครับว่ามีคนเร่ร่อนอยู่ด้วย เราก็เห็นใจนะครับ ช่วงนี้มันก็นี่แต่ว่ามันไม่ใช่ที่ที่ควรพักอาศัยครับ บางทีผู้หญิงเขาก็เดินมามันก็เสี่ยงอันตรายอยู่
มาคนเดียวใครจะช่วยอ่ะมีปัญหา
ก็ ก็ สิ่งที่ผมจะทำก็คือต้องแจ้งทาง เขตบางนาฝ่ายพัฒนาชุมชนเขาจะมีคนที่ประสานงานกับ กระทรวงพมอยู่ครับ ก็ก็ต้องแจ้งไปตามนั้นทั้งที่ก็ ก็เห็นใจอะแต่ว่าก็ต้องก็ต้องทำอย่างเงี้ย
ทำตามกฎหมายอะครับ
มันหลุดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หลุดไม่หลุดยังไลฟ์ยังสดอยู่
อ้าวทำไมอันนี้มันแดงอ๋อ อันนี้เราเดินมาถึงตรง ทาง ข้างๆเนี่ยเป็นซอยที่มีคอนโดสูงอยู่ คอนโดนี้เดี๋ยวเวลา ห้างเสร็จ มันก็ใกล้คอนโดเพียงแต่ว่าก็จะบังทัศนียภาพหน่อย <laughs> ก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี อ่าเรามีสองเรื่องที่มาสำรวจวันนี้ครับที่บอกคือเรื่องไฟ กับเรื่องคนเร่ร่อน จริงๆก็แบบเราไม่รู้ว่าจะเจอคนเร่ร่อนอยู่หรือเปล่าแต่วันนี้เจอสองเคสเลยอะ เรื่องไฟเขาก็แก้ให้ตามที่ได้ประสานไปแล้วนะแต่ก็มีจุดที่ที่สังเกตเห็นเพิ่มเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าแจ้งไปอีกทีหนึ่ง จริงๆเนี่ย โอ้จุดนี้กว้างอยู่นะเราสามารถ เดี๋ยวก่อน เราสามารถเดินวิ่งออกกำลังกายจากจากบางนาไปถึง อุดมสุขได้เลยอ่ะ
เป็นโลเลยนะ
น่าจะสามกิโลอ่ะสามสี่กิโลอ่ะ
ไม่น่าจะสองเกือบสามอะไรน่าจะประมาณนั้น
แต่ว่าถึง บี ที เอส อุดมสุขแล้ว ต้องลงแล้วก็ไปขึ้นใหม่เพราะมันถูกสถานีกั้นอยู่ แต่ตรงนี้ก็ยาวยาวอ่ะเกือบสามสามกิโลอ่ะ
ใช้เหงื่อหนึ่งนะครับ
ทำไมเราถึงพิมพ์ไม่ได้วะ อ่ะ ไหนโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยอยู่ตรงไหนวะ เลยมายัง นู่นมึงชอบนู่นน่าจะเป็นอันนั้นนะ หรือยังไม่ถึงอ่าตรงนั้น ไม่ใช่ชี้ให้ดูเฉยตรงนั้นมีโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยอยู่ เป็นโรงพยาบาล สาขาโรงพยาบาลย่อย เราจะใกล้ถึงกับ บี ที เอส อุดมสุขแล้วนะครับ เดินไปอีกหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเราสัมภาษณ์คนสักหน่อย โอ้ยใส่ชุดดำด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราคนที่เขาไม่ได้ยุ่งหน่อยโอ้ยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเดินทั้งหมดเลยอ่ะ โทษครับยุ่งรีบป่ะครับ ผมสัมภาษณ์นิดนึง อ่าไม่เป็นไรครับ สังเกตดู ส่วนใหญ่คนที่เดินก็เป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยอ่ะก็ จริงๆนอกจากเรื่องไฟคนเร่ร่อนก็บางทีมันก็ น่ามีความเสี่ยงอยู่ครับ
มันมันกันกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ
คือเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ได้
อ่านี้อันนี้ ถ้าใครเป็นคนโซนแถวเนี้ยจะรู้ว่าตรงเนี้ยเป็น โรงหนังเก่าอุดมสุข ตอนนี้โรงหนังมันรื้อไปนานแล้วครับ เป็นที่จอดรถ เหมือนกับว่าพยายามที่จะขายอยู่ยังขายไม่ได้ <laughs> มีคนเดินเข้ามาอีกครับ เอ่อโทษครับใช้เส้นทางนี้ประจำปะครับ รีบรีบไหมครับสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมครับ
ถามเรื่องไฟ
<laughs> ไม่ไม่เดินเคยเจอไฟไฟดับมั่งหรือเปล่าฮะช่วงนี้ ไม่ค่อยได้เจอ
ตรงนี้ตรงนี้ไม่เจอค่ะเจอแต่ตรงจะแยกบางนา
แจ้งบางนา ก็มีคนแจ้งมาคือผมเป็นสสที่เนี่ยแหละ เขาก็แจ้งมาวันจันทร์ว่าเขาเคยเดินผ่านแล้วไฟมันเสียก็เลย ประสานงานเขาซ่อม
ค่ะ
ทีนี้นอกจากเรื่องไฟแล้วเห็นคนเร่ร่อนเยอะปะ
เยอะข้างหลังไปเนี่ย
เยอะเมื่อกี้ก็มีสองคนเห็นตลอดแล้ว น่ากังวลน่ากลัวไหมคนเร่ร่อน
มันก็น่ากลัวนะพี่เพราะสมมติว่าเป็นผู้หญิงเนี้ย
ควรควรควรเห็นใจเขาหรือว่าควรที่จะให้เขาไปอยู่ที่ที่เหมาะสม
เออ ใช่น่าจะให้เขาอยู่ที่ที่เหมาะสมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาสติสมประกอบไหมเผื่อเอามีดมาจ้วงมาแทงเราทำไง
ใช่ อ่าคิดเหมือนกันเลย
อืม
ก็ก็เดี๋ยวพยายามเดี๋ยวติดต่อเขตบางนาให้เขามาดำเนินการเมื่อกี้คุยกับเขาเขาก็เหมือนก็ สติไม่ค่อยดีเหมือนประมาณว่า อย่าแจ้งเลยขอร้องอะไรไม่ได้เหมือนแล้วก็มีบางคนหลับอยู่ใน ในในเอามานี่แล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามประสานไปให้นะครับสวัสดีครับ ใกล้ถึงแล้วเออเมื่อกี้ผู้หญิงเขาก็บอกอยู่ว่า บางทีเขาก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าบางทีสติไม่ดี เกิด มาคนเดียวเอามีดมาจ้วงก็
มันก็ต้องน่ากลัวแหละเพราะว่าเราไม่รู้ไง
เออ
เขาคิดอะไรอยู่
แต่ที่สังเกตทำไมมีแต่ผู้หญิงเดินวะ มีผู้ชายคนเดียวห้าหกคนที่เห็นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไป สรุปตรง บี ที เอส อุดมสุขครับ อ่ะน่าจะตรงนี้ครับ ตรงนั้นคงสว่างแล้วเพราะมันอยู่ใกล้สถานีข้างหลังผมเนี่ยก็คือเป็น ซอยอุดมสุข ก็ตอนนี้ก็มีคอนโด สร้างอยู่ ทั้งที่เสร็จแล้วและกำลังก่อสร้าง ถือว่าทำเลช่วงอุดมสุขก็เป็นทำเลที่ เดินทางสะดวก มีทั้ง บี ที เอส และถนนกว้าง ยกเว้นทำอุโมงค์ระบายน้ำคือสิ้นปีนี้ก็จะเสร็จแล้วก็จะได้เดินทางได้ สะดวกดีขึ้นทะลุถนนศรีนครินทร์และท้ายซอยก็ยังเป็น รถไฟฟ้าสายสีเหลืองซึ่งประมาณปีหน้าก็เปิดให้บริการ ก็ สรุปวันนี้คือที่มาสำรวจไฟเนี่ยก็คือ เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแก้ไขให้ดีขึ้นแล้วแต่ทีนี้พบเจอ บางจุดที่มันที่มันดับ ที่มันมืดกว่าที่คิดควรจะปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วก็ คนเร่ร่อนคนไร้บ้านก็วันนี้มีเจอสองรายก็ คนหนึ่งเหมือนสติไม่ค่อยดีอีกคนหนึ่งก็ ก็หลับอยู่ในนั้นแล้วนึกว่าไม่มีคนอยู่แต่ก็ตื่นขึ้นมาทักทายบอกว่าพรุ่งนี้จะไปแล้ว แต่ผมก็ถ่ายรูปไปแล้วเดี๋ยวประสานกับทางฝ่ายพัฒนาชุมชนเขตบางนาให้มา ดูที่จริงๆเจ้าหน้าที่เขาก็ เขาก็มีการสำรวจอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเขาก็ ก็ก็เห็นใจเขาอ่ะเขาบอกว่าบางทีเชิญไปแล้วก็ยังกลับเข้ามาอีก แต่ก็ต้องแต่ก็เป็นหน้าที่ก็ต้องทำเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ผู้หญิงเขาก็ แสดงความเห็นว่าบางทีมันก็เสี่ยงอันตรายเนี่ยถ้าเขาเดินมาสองสามคนมันก็โอเคอยู่แต่บางวันที่เขาจำเป็นจะต้องเดินมาคนเดียวมันก็ ยิ่งน่าอันตรายเออแล้วมันมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวสอบถามกับทางกทมเอาว่า ว่ามันจะพอติดกล้องวงจรปิดอะไรได้หรือเปล่า ก็วันนี้ก็มาตามที่แจ้งไว้แล้วนะครับได้ประสานไว้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยววันพฤหัสศุกร์เสาร์ผมอาจจะต้องไป ไปต่างจังหวัดสัมมนากับทางพรรคก้าวไกลแต่บอกไม่ได้ว่าที่ไหนยังไงนะครับ ก็มีเรื่องอะไรก็แจ้ง inbox มาทางเพจได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ไป